ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงพละกำลังเขาคือผู้ที่มีไว้ในครอบครองทั้งหมดราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ เมื่อได้ยินข่าวประกาศการตายของเขาทำให้ผู้คนรีบแห่กันออกทะเล สมบัติของฉันน่ะเหรอพวกโลภมากที่อยากจะได้หาให้เจอสิฉันทิ้งไว้บนโลกอันกว้างใหญ่นั่นละ
ワンピース、それじゃあ来る。
สวัสดีเพื่อนๆ LINE วันพีซ เทรชเชอร์ครูซ ทุกๆคนนะครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับในวันนี้เราจะมารีวิวความสามารถของตัวละครล่าสุดเลยกับ
出航だ。
Chopper Rampage นั่นเองนะครับเอาล่ะวันนี้ใครที่ drop โปสเตอร์ของ Chopper Rumble Ball กันได้บ้างนะยกมือกดไลค์กันหน่อยยกนิ้วให้กันหน่อยจะได้รู้ว่ามีคนได้เยอะขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมช่องผมเนี่ยได้ช็อปเปอร์กันทั่วหน้าหรือเปล่าครับโอเค มาครับหลังจากที่เราได้ตัวละครมาแล้วเราจะใช้ยังไง <laughs> นะครับผมเจ้า Chopper Rampage เนี่ยเอามาทำอะไรอยากได้กันเหลือเกินนะครับจะเก่งพอๆกับมีฮอกตาเหี่ยวไหมนะครับเพราะว่าเป็น area พิเศษ 24 ชั่วโมงเหมือนกันนั่นเองมาแบบจำกัดเวลาแบบนี้มันต้องมีอะไรพิเศษแน่เลยพี่บอยเอาละครับมาดูกันกับความสามารถกันนิดนึงเพราะว่ามันแปลกประหลาดนิดนึงครับกับเจ้าโทนี่ช็อปเปอร์ Pre-Rampage มาดูร่าง Pre-Rampage ก่อนก็คือร่างที่ถือ Rumble Ball อยู่นั่นเองเขาก็จะ เรียกว่า Pre-Rampage เนี่ยก็จะ เรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นช็อปเปอร์ที่กิน Rumble Ball ซ้อนกันติดทีกันเกินไปนั่นเองทำให้คลื่นสมองก็ทำงานผิดปกติครับทำให้ควบคุมการแปลงร่างได้ไม่ได้ดังใจนั่นเองนะครับผมทำให้เขาเนี่ย นั่นแหละครับก็คือแปลงร่างมั่วไปหมดเลยนะครับตอนที่สู้กับCP9 นั่นเอง ก็ความสามารถครับ Special ก็เป็นท่า Rampage นั่นเองจะโจมตี Damage แบบ Random ใส่คู่ต่อสู้ครับคนเดียวนะครับผมโจมตีเนี่ยชาร์จใช้ ชาร์จ 30 รอบเลยล่ะ30 รอบเลยทีเดียวคุณผู้ชมจะได้เห็นไหมเนี่ย <laughs> นะครับผมก็ค่อนข้างนานเลยแต่ว่าที่level max เนี่ยใช้เวลาชาร์จเพียง 15 รอบเท่านั้นก็ใครที่สามารถ drop โปสเตอร์ได้เยอะๆเนี่ยก็อัดกันเข้าไปครับเอา up level ท่าไม้ตายให้ได้ครบ 15 รอบก็จะได้ใช้กันอย่างแน่นอนส่วนกัปตัน ability เนี่ยแหละครับที่เป็นที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยมากๆเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะลด HP ของตัวละครสายพลังบู๊ลงอย่างมากครับแล้วก็ช่วยเพิ่มพลังโจมตีของตัวละครสายบู๊เนี่ย ก็คือนั่นแหละครับลด HP และแต่เพิ่มพลังโจมตีถึง 2.5 เท่าในร่าง Pre-Rampage แล้วก็ร่าง Rampage เนี่ยจะเพิ่มถึง 3 เท่าเลยทีเดียวโอเค นั่นแหละครับ ก็การลดลงของ HP เนี่ยราวๆ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ หายไปครึ่งๆอ่ะ และถ้า 2 ตัวนะครับคุณผู้ชม 2 ตัวใช้เป็นกัปตันกับเป็นเพื่อนด้วยเนี่ย โอ้โห เหลือประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับคุณผู้ชม ผมลองแล้วนะครับ ประมาณ 16% เท่านั้น โคตรน้อยเลยนะครับ หายไปไหนหมดไม่รู้ครับ HP ครับ เรามาดูครับทีมวันนี้ครับ เราจะใช้ตัวละครสีแดงทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้เพื่อน ไปเลยครับ ไป area พิเศษตามสไตล์ Boyzteel แน่นอนครับ กับป่าฝึกฝนนั่นเอง แพ้ไม่เป็นไรนั่นเอง ชิวๆกันไปครับ รีวิวสไตล์ผม Training Forest เอาละครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากใครที่จะตั้งเจ้า Chopper Rampage เป็นเพื่อนให้ผมหน่อย ไหนใครใครหากันหน่อย เจอแล้วครับ ขอบคุณ Red Hair Shanks Level 208 เลยนะครับผม โหดมากๆเลย มาดูรายละเอียดกันหน่อยไหม Level Max ด้วยนะครับ โอ้โห ไม้ตาย Max ด้วยนะครับ Level Max แบบ Max ขนาดนี้ครับ มาดูรายละเอียดหน่อย โอเคครับ HP ถึง 3,660 เลยนะครับผม แต่ค่าฟื้นพลังจากการกินเนื้อหรือฮิวอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็ลบ 900 แม่เจ้า นี่กินเนื้อเพิ่มศูนย์ไหมเนี่ย แล้วก็พลังโจมตีครับคุณผู้ชม โอ้โห level max แบบนี้ พลังโจมตี 1,500 เลยทีเดียว เยอะกว่าอาลองครับคุณผู้ชม อาลองนี่ประมาณ 1,000 1,400 1,300 1,400 นี่แหละ ก็เยอะแล้วนะ เจอ Chopper Rampage เข้าไปครับ เรียบร้อยครับ 1,500 เลยทีเดียว โอเค นั่นแหละครับผม ก็จะไปดูกันนะครับ ก็ตัวนี้ระวังนิดนึงใครที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วจะเห็นว่า cost ถึง 50 เลยทีเดียวนะ อาจจะใส่ไม่ได้นะครับผมจัดไปครับ เราก็เลือกตัวนี้ไปเป็นเพื่อนครับ ก็จะเห็นว่าทีมเราเลือดประมาณเท่าไหร่นะ 1,800 ป่ะ 1,800 บวกกับอีก 3,000 กว่านะครับ ก็น่าจะได้ 5,000 กว่านะครับ ก็ไปดูกันว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับในเกม <laughs> มาดูครับ โดนลด HP ของตัวละครสายพลังบู๊ลงไปนะ หายไปเท่าไหร่แล้ว มาดูกันครับในเกมมันจะเลือดน้อยขนาดไหน โหเขามีแต่ทีมเลือดเยอะๆกันนะ นี่แข่งกันเลือดน้อยวะเนี่ย นะครับผม อะไรนะอะไร คืออะไร ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เลือด 921 คุณผู้ชม แม่เจ้า ทำไมมันน้อยขนาดเนี้ย <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม เลือดไปไหนหมดแหละ นี่โดนฟันทีเดียวตายวะเนี่ย เอาละครับผม แต่มาดูครับ ด้วยเลือดที่น้อยขนาดนี้ครับ เราจะมีการทดแทนด้วย พลังโจมตีอันมหาศาลนั่นเอง มาดูเต่าไดเมียของเราครับ นี่ครับ โอ้โห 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เต่านี่ถ้าจำไม่ผิด Attack เขา 20 ป่ะ <laughs> นะครับผม ดูครับ Attack 20 ครับคุณผู้ชม โอ้โห ตีขึ้นพันด้วยกด Perfect นะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังโจมตีอย่างเมามันโอ้โห Rampage ตบกด miss เฉย มาดูครับมาดูครับ โอ้โห โจมตีรุนแรงมาก ดูร่างช็อปเปอร์ตีครับอ้าว โอ้เป็น Arm Point เฉยเลยนะครับผมจากร่าง Rumble Ball ครับแปลงร่างเป็น Arm Point ครับนี่ครับ โอ้โหสวยงามครับ น่ารักเลยทีเดียว นี่ผมว่าน่าสะสมเหมือนกันนะ ใครสะสมช็อปเปอร์เหมือนผมบ้าง <laughs> ผมมีช็อปเปอร์ทุกร่างเลยนะครับผมมาดูครับเต่าครับเต่าไดเมียวเราโจมตีขึ้นร้อยเลยครับผม โอเคครับสำหรับ wave แรกๆนี้คงไหลลื่นกันไปก่อนนะครับผม ผมว่าทุกตัวโจมตีคนละทีน่าจะอาจได้ร่วงหมด โอ้โหอัดเป็นแสนแล้วอัดเป็นแสนแล้วนะครับผมสุดยอดเลยสะใจจริงๆ โอ้โหกล้ามกุ้งกล้ามกุ้งบากี้กระเด็นครับ มาเจอเต่าสปินนี่เต่าสปินเข้าไป400เอาละครับยังเมามันกับ เจ้าการโจมตีที่รุนแรงครับ นะครับผมว่าชาร์จท่าไม้ตายบ้างดีไหม <laughs> นะครับผมเจ้านี่เชิญเยอะๆเนี่ยมาดูเต่าโจมตีครับ นี่ครับเต่าโจมตี20เพิ่มขึ้นไปเป็น185เลยนะ นี่นะ ลดลงมาเหลือ70นะ นะครับลูกแก้วไม่ตรงสีนะครับเชิญชาร์จกันนิดนึง นี่โอ้โห ก็รุนแรงใช้ได้นะครับ เอามังกรกัดไปนี่กระเด็นเรียบร้อย เอาโอ้มีกะโหลกขึ้นมาครับจริงๆเลือด900มันก็น่าจะเจอกะโหลกอยู่แล้วนะครับผมมาดูเต่าอีก นี่โจมตี800อ่ะ โหดพอไหม ก้ามปู 24,000คุณผู้ชม เอาละครับเนี่ยแหละครับพลังโจมตีที่รุนแรงจริงๆนะครับผมแต่ เรียกว่าไม่พลาดเลยจะดีมากนะครับผมถ้าพลาดขึ้นมาจะมีปัญหาถึงชีวิตได้ <laughs> นะครับผม เลือด900ไงโดนลูกจ๊อกตีก็ตายแล้ว <laughs> นะครับแต่ทีมจริงๆทีมเรานี่เป็นทีมที่แบบนะไม่ใช่ทีม full team อะไรประมาณนี้อาจจะเลือดไหลพันนิดนึงนะครับผม อันนี้อาจจะน้อยเกินไป โอเคครับร่วงครับคุโระยังสายพลังไวยังต้านทานไม่อยู่โอ้เจอกินกับปาลูอะแล้วครับครั้งนี้ครับน่าจะมีประเด็น โอ้ประเด็นโอ้โหประเด็นไม่เท่าไหร่ไม่ ดูปาลูเหรอโอ้โหขนาดกดมิสนะครับ 30,000 นะครับผม สบายสบายเลยนะฮะ โอเคเลี้ยงกันไว้หน่อยเลี้ยงกันไว้หน่อยนะครับมาเจอ Chopper Rampage อัดตรงๆนี่กด miss ไม่กดด้วยอ่ะ เรียบร้อยครับ กระเด็นโอ้โหโหดกันหลายคนเหลือเกินนะครับผมแบบนี้ครับต้อง เจอเรา กล้ามกุ้งกล้ามปูมังกรกัด โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นมานี่คุ้มกับเลือดที่เสียไปจริงๆเป็นทีมฟาร์มชัดๆเลยนะครับเป็นทีมฟาร์มที่พลังโจมตีมหาศาลมากๆเอาละครับ คราวนี้เป็นอาลองครับเขาว่าอาลองเลือดเยอะมากนะครับผม มาดูกันว่าจะโจมตีเข้าขนาดไหนโอ้โหไม่เข้าเลยคุณผู้ชม โอ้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  <laughs> เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายมาดูกันดีกว่าผมว่า ยั้งกันไว้หน่อยนะครับเพราะว่าผมจะ เก็บท่าไม้ตายได้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นความเก่งกาจที่แท้จริงนี่โอ้โห กระเด็นครับ และเราจะได้ใช้ท่าไม้ตายกันหรือยังยังครับยังไม่ถึงเวลาครับนี่อาลูบิด้าครับ ตัวที่เกราะหนาเป็นพิเศษเลย มาดูหน่อยว่าเจอก้ามปูเข้าไปนี่โอ้โหเจอช็อปเปอร์ทุบเข้าไป เงือบเด เอาละครับผมทาชิงิก็โหดด้วยเหรอหนึ่ง turn ด้วยไงไม่ธรรมดาแล้วคุณผู้ชมต้องตีให้ตาย <laughs> ตีตาย เอาละสโมเกอร์นี่ก็โหดใช้เล่นเอาละครับขอ charge turn กันนิดนึง นะ โหดนักใช่ไหมนี่เจอ Arm Point Arm Point ทำไมไม่แปลงร่างเป็น Horn Point บ้างไงเนาะ น่าจะแบบออกมาแบบ random นะ <laughs> จะ perfect มากเลยเอาแบบเป็น jumping point ไม่มีเขาเนาะ <laughs> โอเค ตีโอ้โหเข้า 4,000 คุณผู้ชมเพิ่งกด perfect แค่ไม่มี chain ด้วยนะ <laughs> กด perfect ให้ดูเฉยๆเองดู นี่ 3,000 ครับ โอ้โหเป็นไงล่ะ ก็เนี่ยแหละครับพลังโจมตีที่ถูกทวีคูณขึ้นมาครับทำให้สามารถต่อกรนี่สโมเกอร์เหรอเกราะหนาเหรอกระเด็นครับคุณผู้ชมโอ้โหคราวนี้ครับโหดกันเกลื่อนเลย <laughs> มาขู่กันขนาดนี้ครับเราต้องตั้งใจ กันนิดหนึ่งตั้งใจอ่ะ ตั้งใจ นี่ นี่โอ้โหโดนพลิกโดนไป 70,000 คุณผู้ชมงั้นมาดูครับว่าการ Random Damage ของเจ้าช็อปเปอร์เนี่ยจะโหดแค่ไหนไปเจอท่าไม้ตายของ Chopper Rampage กันก่อนเลยมา นี่ครับ กัด Double Ball ครับแปลงร่างเป็น Chopper Rampage ครับตุ้ม 29,000 ครับ random เข้าไปครับอัดไป 29,000 แล้วคุณผู้ชม รุนแรงมากๆและสำหรับ S ครับเราเรียกว่าโจมตีไม่เข้าแน่เลยอะผมว่านะ โอ้โหกด miss เสียหายหลายล้านคุณผู้ชมแบบนี้ไม่ได้แล้วครับต้องใช้ท่าไม้ตายของ Chopper Rampage ไป คราวนี้ไม่มีกัด double ball ครับ ภาค โอ้โหโดนไป 70,000คุณผู้ชม นอนเลยไหมล่ะเอสนั่งเลยครับคุณผู้ชมโอ้โห random ได้แบบนะ รู้ใจจริงๆเลย ใครได้ damage เป็นล้านบอกผมบ้างนะ <laughs> โอเคครับสำหรับป่าฝึกฝนครับทีมแดงล้วนของ Chopper Rampage เนี่ยก็ไม่ระแคะระคาย HP แม้แต่หน่วยเดียวครับ921 แล้วไง <laughs> ไม่โดนโจมตีสักอย่างครับรอดจากการโจมตีทุกอย่างได้ด้วยพลังโจมตีที่รุนแรงมากพอนั่นเองนะครับผมก็ขอขอบคุณ Red Hair Shanks ด้วยนะครับที่ตั้งเจ้า Chopper Rampage คุณภาพแบบนี้ไว้ให้เรารีวิวกันนะครับผมโอเคครับพอจะเข้าใจความสามารถที่ดีของเราChopper ไม่ว่าจะเป็น Pre-Rampage Post-Rampage ก็ล้วนแล้วแต่ลด HP ของเราเกิน 50% ครับประมาณ 55 นี่แหละ ลงไปแล้วก็ทำให้เราได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาแทนนะครับผมว่าเอาไว้ล่าเต่าสีเขียวน่าจะมีลุ้นมากๆเลยนะครับตีปั๊บปั๊บปั๊บ ร่วงกระเด็นหมดเกลี้ยง <laughs> นะครับผมโอเคเข้าใจความสามารถกันแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆที่มีเจ้าช็อปเปอร์นี้ใช้งานยังไงทำไม HP มันน้อยเหลือเกินจะตียังไง ก็จัดไปครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ